ข้อสี่ กำหนดให้ f x มีค่าเท่ากับ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ x กำลังสองเมื่อ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง แปดลบ x เมื่อ x มากกว่าสอง โจทย์ข้อนี้เขาให้ฟังก์ชันแยกช่วงมาใช่ปะแล้วเขาถามว่า จงหาข้อแรกก็คือลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกของ f(x) สมมติน้องไม่เห็นข้อสอง น้องคิดว่าข้อสองเขาถามอะไร ข้อแรกถามลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ใช่ปะข้อสองก็ต้องถาม คือข้อแรกมันศูนย์ทางด้านบวก ข้อสองก็ต้องศูนย์ทางด้านลบใช่ไหม แล้วข้อสามอ่ะ ก็ต้องเป็นศูนย์เฉยๆใช่ไหม เออ โจทย์แนวนี้เราก็เคยทำกันมาแล้วเนาะ มันก็ข้อสี่ วันนี้ข้อสี่เนี่ยจะคล้ายๆข้อสามเลยนะคะ ที่สอนไปคราวที่แล้วเนี่ย ว่าเออแนวการทำมันก็แนวเดียวกัน แต่เดี๋ยวพี่จะทวน ที่เราสอนไปคราวที่แล้วให้ฟังอีกทีนะ จะได้ จำได้แล้วก็ทำได้ อืม แล้วก็พอเขาถามลิมิต x เข้าใกล้สองฝั่งลบ เขาก็จะถามฝั่งบวก แล้วก็ถามสองเฉยๆด้วย ทีนี้เขาก็ถามด้วยว่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง กับลิมิต x เข้าใกล้หกเป็นเท่าไหร่ อ่ะ ของเก่านะคะน้อง พี่บอกว่า จากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดเรื่องลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไปใช่ปะ อ่าแล้วพี่ก็ยกตัวอย่างฟังก์ชันแยกช่วงมา น้องๆเห็นไหม อันนี้มันเป็นแยกช่วงกันใช่ไหมคะ ถ้าพี่ยกตัวอย่างฟังก์ชันแยกช่วงนี้มาแล้ว จากนั้นเนี่ยก็ใส่ สมมติพี่ถามว่าลิมิต x เข้าใกล้สี่ของ f(x) มีค่าเท่าไหร่ น้องก็ดูว่า x เข้าใกล้สี่เนี่ยมันแปลว่าอะไร แปลว่า x เป็นสี่หรือว่า x ไม่เป็นสี่ x ไม่เท่ากับสี่ใช่ปะ x ไม่เท่ากับสี่แต่แค่เข้าใกล้สี่ น้องต้องรู้ความหมายของลิมิต x เข้าใกล้สี่นะคะ ลิมิต x เข้าใกล้สี่ก็คือ ค่า y ที่ x มีค่าเข้าใกล้สี่ อย่างเช่น x เป็น สามจุดเก้าเก้า ก็ใกล้สี่ใช่ไหม หรือว่า x เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยก็ใกล้สี่เหมือนกัน โอเคปะ แต่ว่ามันไม่ไม่เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น x เข้าใกล้สี่ แปลว่า x ไม่เท่ากับสี่ เวลาเราทำเนี่ย อย่างแรกคือเลือกฟังก์ชัน ให้ได้ก่อน อย่าง x เข้าใกล้สี่ เรารู้ว่าเราต้องเลือกฟังก์ชันที่หนึ่งใช่ปะ คือ สอง x บวกสาม คืออย่างแรกคือเราต้องดูเงื่อนไข พอดูเงื่อนไขแล้วเราก็เลือกฟังก์ชัน พอเลือกฟังก์ชันได้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยน้อง <laughs> เพราะว่าถ้าเลือกฟังก์ชันได้เมื่อไหร่แสดงว่าที่เหลือก็ง่ายและแทนค่าตอบ โอเคไหม นี่ไงพอน้องรู้ว่า x เข้าใกล้สี่มันแปลว่า x ไม่เท่ากับสี่ น้องก็เลยเลือกเงื่อนไขนี้ มีอยู่สองเงื่อนไขเห็นปะ น้องก็เลยเลือกเงื่อนไข x ไม่เท่ากับสี่แล้วก็ดูว่าเงื่อนไขเนี้ยฟังก์ชันที่ได้มันคือ สอง x บวกสาม เพราะฉะนั้นก็แทนค่าลงไปแล้วแทน x เป็นสี่ เท่านั้นเองนะคะ อ่าข้อต่อมาเขาบอกว่า f(x) เอ่อ มีค่าเป็น x กำลังสามบวก x ลบสามสิบ ส่วน x ลบสามเมื่อ x ไม่เท่ากับสามเป็นสิบห้าเมื่อ x เท่ากับสามใช่ปะ เออถ้าข้อนี้ก็เหมือนข้อที่แล้วเลยก็ถ้า x ไม่เท่ากับสาม จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งถ้า x เท่ากับสามจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งแล้วเขาถามว่าลิมิต x เข้าใกล้สามของข้อนี้ มีค่าเท่าไหร่ พี่บอกว่าลิมิต x เข้าใกล้สามของข้อนี้ ลิมิต x เข้าใกล้สามของข้อนี้ ก็เลือกฟังก์ชันไหน ก็เหมือนเดิมใช่ปะเลือกฟังก์ชันด้านบนคือ x ไม่เท่ากับสามอะไรตรงเนี้ยเออ เพราะว่า x เข้าใกล้สามก็แปลว่า x ไม่เท่ากับสามน้องก็เลือกฟังก์ชันนี้แล้วก็แทนค่า x ลงไป แค่นั้นเองเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าสมมติพี่ถามอ่ะกลับมาข้อแรกนิดนึงสมมติพี่ถามฟัง เอฟ สี่ เอฟ สี่ นี่หมายถึงค่า x เป็นสี่ ซึ่ง เอฟ สี่ กับลิมิต x เข้าใกล้สี่ของ f(x จะต่างกันเพราะ เอฟ สี่ มันคือค่า x เป็นเท่ากับสี่แต่ว่าลิมิต x เข้าใกล้สี่ของ f(x คือค่า x ไม่เป็นสี่ใช่ปะเพราะฉะนั้นพอถาม เอฟ สี่ ก็ต้องตอบว่าห้า อืมอันนี้คือแนวการทำโจทย์นะคือถ้าพี่ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากใช่ปะ อย่างข้อต่อมาก็คือข้อนี้ตัวอย่างใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่า f(x มีค่าเท่ากับ เอ่อ x บวกหนึ่งเมื่อ x มากกว่าสองเท่ากับห้าเมื่อ x เท่ากับสองเท่ากับ สอง x เมื่อ x น้อยกว่าสองพี่บอกว่าให้หาลิมิต x เข้าใกล้สองของ f(x ทีเนี้ยดูฟังก์ชันนี้สิน้องเขาเขาต้องการบอกอะไรคือฟังก์ชันเนี้ยเขา เอ่อให้มาเป็นฟังก์ชันแยกช่วงถูกไหม แต่พี่บอกว่าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เท่ากับสอง นี่ไงที่ x เป็นสอง มันแยกช่วงเป็น x มากกว่าสอง x เท่ากับสองแล้วก็ x น้อยกว่าสองเพราะฉะนั้นข้อนี้มันแยกช่วงที่ x เท่ากับสองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันแยกช่วงแบบนี้แล้วเขาถามลิมิต x เข้าใกล้สองน้องเห็นป่าว่ามันแยกช่วงที่ x เป็นสองแล้วถามลิมิต x เข้าใกล้สองพอดี เพราะฉะนั้น น้องต้องเช็คอะไรถ้าน้องเจอแบบนี้นะแยกช่วงที่สองแล้วถามลิมิต x เข้าใกล้สอง น้องให้น้องเช็คลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา อ่ะเช็คลิมิตซ้ายก็คือ x เข้าใกล้สองทางด้านลบใช่ปะ เข้าใกล้สองทางด้านลบแปลว่ายังไม่ถึงสอง ถ้ายังไม่ถึงสองก็ต้องเลือกใช้ฟังก์ชันนี้คือ สอง เอ็กซ์ แล้วแทนค่าลงไปจะได้สี่ แล้วถ้า x เข้าใกล้สองทางด้านบวกคือลิมิตขวา ลิมิตขวาก็ต้องเลือกใช้ฟังก์ชันนี้คือ x มากกว่าสองเพราะว่าเข้าใกล้สองทางด้านบวกอ่ะมันหมายถึง x มีค่าใกล้สองแต่มากกว่าสองเล็กน้อยโอเคปะมันก็เลยต้องเลือกฟังก์ชันข้างบนฟังก์ชันข้างบนก็แทนค่าเป็น x บวกหนึ่งลงไปแล้วก็แทน x เป็นสองก็จะได้ตอบว่าเป็นสามจากนั้น สองอันเนี้ยลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาลิมิตซ้ายได้สี่ลิมิตขวาได้สามซึ่งมันมีค่าเป็นไงคะ ค่าไม่เท่ากันถูกปะเพราะงั้นถ้าลิมิตซ้ายไม่เท่ากับลิมิตขวาลิมิตตรงกลางก็คือลิมิต x เข้าใกล้สองเฉยๆเนี่ยให้ตอบว่าหาค่าไม่ได้ เพราะลิมิตซ้ายไม่เท่ากับลิมิตขวา อ่าเนื่องจากมันแยกช่วงนี่เองน้องเข้าใจไหมคือมันแยกช่วงตรงนี้พอดีมันเลยอาจทำให้ลิมิตซ้ายกับขวาไม่เท่ากันได้เราเลยต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวา แต่ถ้ามันไม่ได้แยกช่วงที่นี่อย่างเช่นถ้าพี่ถามโจทย์ข้อเดิมแต่ถามว่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง ของ f(x) มีค่าเท่าไหร่ น้องก็ดูว่า x เข้าใกล้หนึ่งใช่ปะตรงเนี้ยเงื่อนไขมันไม่ได้แยกช่วงที่ x เป็นหนึ่งแต่มันแยกช่วงที่ x เป็นสอง เพราะฉะนั้นน้องก็ไม่ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวา โอเคไหมสรุปว่าจะเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาก็ต่อเมื่อฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เป็นตัวนั้นและเราต้องการหาลิมิตที่ x เข้าใกล้ตัวนั้น เราก็ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาโอเคนะ แต่ถ้ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากก็เช็คเช็คไปเลยก็ได้นะพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครอยากเช็ค ก็เช็คไปนะคะอ่าลิมิต x ทีนี้พี่ก็เลยสรุปให้ว่าลิมิต ของถ้าลิมิต x เข้าใกล้ a ของ f(x จะมีค่าเป็น L ก็ต่อเมื่อ ลิมิต x เข้าใกล้ a ทางด้านบวกของ f(x มีค่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a ทางด้านลบของ f(x แล้วก็มีค่าเป็น L พี่ก็เลยบอกว่าการเช็คลิมิตซ้ายขวาเนี่ย อ่ะเอาอันนี้ก่อนนะ ก็คือความหมายของประโยคเนี่ยก็คือหมายถึง ลิมิต ลิมิตซ้าย กับลิมิตขวาต้องมีค่าเท่ากันนั่นเองโอเคปะ ทีนี้ถ้าเช็คลิมิตซ้ายขวาเนี่ยเออ ก็ต่อเมื่อ อย่างแรกก็คือเป็นฟังก์ชันแยกช่วงก็คืออันที่เราเจอในวันนี้ใช่ปะเป็นฟังก์ชันแยกช่วง ก็ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวา เอ่อในกรในเอ่อแยกช่วงนี่คือหมายถึงในกรณีที่พี่พูดถึงนะก็คือแยกช่วงที่ x เท่ากับสองพอดีแล้วถามลิมิต x เข้าใกล้สองแบบเนี้ยเออเราก็ต้อง เราก็ต้องนะ เช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาใช่ปะ ทีนี้ถ้าเกิด เป็น absolute ที่ข้างในเป็นศูนย์ล่ะ absolute ที่ข้างในเป็นศูนย์ ก็เหมือนกัน อันนี้เราเรียนไปเรื่องเอ่อถอดแอปค่าสมบูรณ์ไปแล้วใช่ป่ะ เออ ก็ใครไม่ทันก็กลับไปดูม้วนเก่าๆนะ กลับไปทวนซ้ำแอปที่ข้างในเป็นศูนย์ ทำไมถึงต้องเช็ค แล้วก็ ข้อสามเช่นเดียวกัน รูทข้างในเท่ากับศูนย์ อืม ทีนี้ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งก็เหมือนเดิมเลยเนาะ อ่า เห็นไหมให้ฟังก์ชันแยกช่วงมาที่ไหน ที่ x เป็นหนึ่งอีกแล้วใช่ปะข้อนี้ ฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็ถามว่า ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งมีค่าเท่าไหร่ ในเมื่อให้ฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เป็นหนึ่ง แล้วถามลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง แสดงว่า น้องต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาใช่ปะพอเช็คมาแล้วปรากฏไม่เท่ากันก็บอกว่าหาค่าไม่ได้ เป็นต้นนะคะ โจทย์มันก็มีอยู่เท่านี้แหละเนาะ ก็เออไม่ยากไม่อะไรมากเนาะอ่าทีนี้ อันเมื่อกี้อ่ะคือตัวอย่างโจทย์ที่ทำเกี่ยวกับลิมิตซ้ายลิมิตขวา ซึ่งน้องทำไปแล้วคราวที่แล้ว คิดว่าน่าจะพอเข้าใจแล้ว แล้วก็น่าจะพอทำได้บ้างแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำโจทย์ข้อสี่กันเลย อ่า น้องบางคนก็ทำไป ตอนนี้กำลังนั่งทำอยู่ใช่ป่ะ เออ ก็มาพี่จะเฉลยให้ฟังนะ <coughs> เขาบอกว่าให้ f(x) มีค่าเท่ากับ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ มีค่าเป็น x กำลังสอง เมื่อ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสอง แปลว่าถ้า x เป็นสอง ก็มีค่า ใช้เลือกใช้ฟังก์ชันนี้ใช่ป่ะ x กำลังสอง อืม แล้วก็ถ้า f(x) จะเป็นแปดลบ x เมื่อ x มากกว่าสองนั่นเอง ข้อแรกเขาถามว่า เขาบอกว่าจงหาลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกของ f(x) x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกของ f(x นะคะ เอ่อ ทำไงดี ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกของ f(x เราก็ดูว่าศูนย์ทางด้านบวกใช่ไหม ข้อนี้เขาเป็นฟังก์ชันแยกช่วงที่ไหนบ้าง ที่ x เป็นศูนย์ กับ x เป็นสองใช่ไหมคะ เออ มันแยกสองที่นะ ข้อนี้เป็นฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับสอง แต่น้องก็ไม่ต้องไปตกใจมัน เราก็ทำเหมือนเดิมเลย ไม่ต่างจากเดิมนะคะ ก็ข้อแรกลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวกของ f(x) เราก็ดูศูนย์ด้านบวกแปลว่าอะไร ศูนย์ด้านบวกแปลว่า มีค่ามากกว่าศูนย์นิดหน่อยและเข้าใกล้ศูนย์นั่นเป็นตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่า ศูนย์ด้านบวกต้องอยู่ในเงื่อนไขใดคะ อันนี้ x น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ด้านบวกคือ x ต้องมาก คือ x ต้องมากกว่าศูนย์ อย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นต้น มากกว่าศูนย์แต่ใกล้ๆศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ใช่ไหม ฟังก์ชันที่ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าสอง น้อยกว่าเท่ากับสอง ก็คือเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ก็ต้องเป็น พี่ก็เขียนว่า ด้านนี้ก็ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกของฟังก์ชันนี้ใช่ปะก็ x กำลังสอง ทีนี้เกิดอะไรขึ้น น้องก็ต้องแทนค่าใช่ไหมคะ แทน x เป็นศูนย์เข้าไปก็เป็นศูนย์กำลังสองก็ตอบว่าศูนย์ ข้อแรกก็ทำได้แล้วเนาะ ตอบศูนย์ โอ้ ง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อมาข้อสองค่ะ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบของ f(x) x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบของ f(x น้องก็ดูนะ ศูนย์ด้านลบหมายถึง เข้าใกล้ศูนย์แต่ยังไม่ถึงศูนย์ ถ้ายังไม่ถึงศูนย์ก็ต้องเป็น x น้อยกว่าศูนย์ก็ต้องเป็น x อ่า เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบของ ก็เลือกฟังก์ชันไหน ฟังก์ชันแรกใช่ปะ เพราะว่า x น้อยกว่าศูนย์ก็ต้องบอกว่าของ x ก็จะได้เป็นแทนค่า x เป็นศูนย์ก็ตอบว่าศูนย์อีกแล้วนะคะ ทีนี้ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านลบกับด้านบวกเราได้แล้ว อ่า ข้อสามนะ พี่บอกว่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์เฉยๆของ f(x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เมื่อกี้น้องเห็นไหมว่าฟังก์ชันมันแยกช่วงที่ไหน ที่ x เป็นศูนย์กับที่ x เป็นสองใช่ไหม แล้วข้อนี้พี่ถามลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์แล้วฟังก์ชันมันแยกช่วงที่ x เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาเห็นปะ วงไว้แล้วบอกว่าเช็คลิมิตซ้ายและขวา แบบนี้นะคะน้อง อ่า จากนั้นเราก็ดูว่าลิมิตซ้ายเมื่อกี้เขาหาให้แล้วใช่ไหม เออมันเป็นคำถามของโจทย์ข้อที่แล้วเนาะ ลิมิตซ้ายพี่บอกว่าเป็นเท่าไหร่ ลิมิตซ้ายคือข้อไหน ข้อหนึ่งหรือข้อสอง ลิมิตซ้ายคือข้อสองใช่ไหม x เข้าใกล้ศูนย์ด้านลบเป็นลิมิตซ้าย อ่ะ ลิมิตซ้ายตอบว่าศูนย์ลิมิตขวาก็ศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ f(x ก็ตอบว่าศูนย์เพราะว่าลิมิตซ้ายก็ศูนย์ลิมิตขวาก็ศูนย์เมื่อลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามีค่าเท่ากัน เราก็จะหาลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ f(x ได้ว่าเป็นศูนย์ก็คือต้องเป็นค่าค่านั้นแหละ ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่บอกว่า f(x) มีค่าเท่ากับ เอ่อ พวกนี้ใช่ไหม เราก็ถามว่า ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านลบ สองทางด้านลบของ f(x มีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่า ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านลบแปลว่าอะไร เข้าใกล้สองทางด้านลบ คือมีค่าเข้าใกล้สองแต่น้อยกว่าสองถูกปะ น้อยกว่าสองก็ต้องเลือกฟังก์ชันไหน ฟังก์ชันตรงกลางใช่ไหมคะ เพราะว่า x น้อยกว่าเท่ากับสองแต่มากกว่าเท่ากับศูนย์จะอยู่ที่เงื่อนไขนี้ โอเคปะ อ่ะ แล้วก็เป็น ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านลบของเลือกฟังก์ชันตรงกลางก็ของ x กำลังสองก็จะได้เป็น ก็แทน x เป็นสองใช่ไหมคะ ก็ตอบสองกำลังสองก็เป็นสี่นั่นเอง ง่ายมวก ง่ายมวกนะคะ ต่อไปข้อห้า ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านบวกของ f(x ถ้าเข้าใกล้สองทางด้านบวกของ f(x เข้าใกล้สองทางด้านบวก หมายถึงเข้าใกล้สองแต่มีค่ามากกว่าสอง เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเลือกฟังก์ชันไหน เลือกเงื่อนไขที่สาม x มากกว่าสอง แล้วก็เลือกฟังก์ชันแปดลบ x ใช่ไหมคะ อ่า เราก็บอกว่า ลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านบวกของแปดลบ x มีค่าเป็น แล้วก็แทน x เป็นสอง ก็จะได้เป็นแปดลบสอง ก็ตอบว่าหกนั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะน้องๆ เอ๊ะ ยังไม่สุดท้าย ข้อหก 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 น้องเห็นอะไร เมื่อกี้ถามลิมิต x เข้าใกล้สองด้านลบ ถาม x เข้าใกล้สองด้านบวก ต่อมาเขาถาม x เข้าใกล้สองเฉยๆ <coughs> วิธีการก็คือ ถ้าเขาถาม x เข้าใกล้สองเฉยๆใช่ปะ น้องก็ทำไง จำได้ปะ ในเมื่อฟังก์ชันนี้มันแยกช่วงที่ x เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับสอง เมื่อกี้ x เท่ากับศูนย์ เราก็มีถามไปแล้วในข้อสามใช่ไหม เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย แล้วฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เป็นศูนย์ เราก็ต้องเช็คลิมิตซ้ายและเช็คลิมิตขวา ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิด x มันแยกช่วงที่ที่ x เป็นศูนย์กับ x เป็นสอง เมื่อเขาถามลิมิต x เข้าใกล้สอง น้องก็บอกว่า อ๋อ แยกช่วงที่สอง แล้วถามลิมิต x เข้าใกล้สองอีกใช่ไหม น้องก็ตอบเลยว่า อ๋อ ก็ในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาเช่นกัน อ่า วิธีการทำก็ดูนะ <coughs> ลิมิตซ้ายเราเช็คไปแล้วในข้อสี่ใช่ปะ ลิมิตซ้ายก็คือลิมิต x เข้าใกล้สองทางด้านลบ อ่า ลิมิตซ้ายมีค่าเป็นสี่ ลิมิตขวามีค่าเป็นหก เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายไม่เท่ากับลิมิตขวา ลิมิต x เข้าใกล้สองก็เลยตอบว่าหาค่าไม่ได้ น้องก็ไปเขียนเหตุผลเองนะคะว่าเพราะลิมิตซ้ายไม่เท่ากับลิมิตขวานั่นเอง อ่า ผ่านนะ ข้อหกผ่านไป ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ดถามว่า ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x) มีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม โอ้ x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x นะคะ วิธีการก็คือ น้องก็เหมือนเดิมเลยเนาะ น้องดูดิ ฟังก์ชันมันแยกช่วงที่ไหน ที่ x เป็นศูนย์กับสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นถามลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวา โอเคปะ ทำปกติ เพราะว่ามันไม่ได้แยกช่วงที่ x เป็นหนึ่งซะหน่อย ถ้าแยกช่วงที่ x เป็นหนึ่งแล้วถามลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งอะ เราจะต้องเช็ค แต่อันนี้มันแยกช่วงที่ x เป็นศูนย์กับสอง แล้วเขาถามลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง <coughs> เพราะฉะนั้นเราก็ อ่า <coughs> x เข้าใกล้หนึ่งนะคะ หนึ่งอยู่ในเงื่อนไขไหน ขอโทษทีค่ะน้องวันนี้พี่เป็นหวัด อ่ะ หนึ่งอยู่ในเงื่อนไขที่สองใช่ปะ ก็คือหนึ่งมากกว่าศูนย์แต่ว่าน้อยกว่าสอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกฟังก์ชัน x กำลังสอง แล้วก็เขียนว่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x ก็แทนด้วย x กำลังสอง ทีนี้พอได้ฟังก์ชันแล้วก็แทนค่า x ลงไปเป็นหนึ่งกำลังสองก็ตอบว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อแปด อ่า ข้อเจ็ดก็ง่ายเนาะ ข้อแปดนะ ลิมิต x เข้าใกล้หกของ f(x เข้าใกล้หก ในเมื่อฟังก์ชันมันแยกช่วงที่ศูนย์กับสองใช่ไหม ถ้าเข้าใกล้หกก็ต้องใช้เงื่อนไขไหน หกมากกว่าสองใช่ไหมคะ ก็ใช้เป็นฟังก์ชันแปดลบ x อ่า แต่ต้องเช็คลิมิตซ้ายลิมิตขวาไหม ไม่ต้อง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นฟังก์ชันแยกช่วงที่ x เท่ากับหก ใช่ไหม มันแยกช่วงที่ x เป็นศูนย์กับสอง เพราะฉะนั้น ก็เขียนว่าลิมิต x เข้าใกล้หกของ เมื่อกี้เราเลือกฟังก์ชันได้ว่าเป็นแปดลบ x ใช่ปะ อ่ะ เราก็แทน x เป็นหกก็เป็นแปดลบหกก็ได้มีค่าเท่ากับสองนั่นเอง ข้อแปดก็ตอบสองนะคะ อ่ะเราก็ทำครบทุกข้อแล้วเนาะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง ข้อหนึ่งตอบศูนย์ ข้อสองตอบศูนย์ ข้อสามตอบศูนย์ ข้อสี่ตอบสี่ ข้อห้าตอบหก ข้อหกหาค่าไม่ได้ ข้อเจ็ดตอบหนึ่ง ข้อแปดตอบสอง และวิธีการทำข้อนี้คิดว่าน้องๆน่าจะพอทำได้แล้ว ข้อนี้ตอบพี่ซีเป็นฟังก์ชันแยกช่วงที่ไหน ที่ x เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับสองใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้ วิธีการทำเนี่ยง่ายมากก็ดูว่ามันอยู่ เอ่อโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขไหน แล้วทีนี้พอรู้ว่าอยู่ในเงื่อนไขไหนแล้วเนี่ยเราก็จะได้ฟังก์ชันมา เลือกฟังก์ชันได้ถูกปะพอได้ฟังก์ชันมาแล้วเราก็แทนค่าลงไป แค่นี้เองนะคะ แต่มันจะมีนิดนึงก็คือ ถ้าเกิด เขาถามลิมิตของ x ที่อยู่ใน ที่แยกช่วงตรง x ตรงนั้นพอดี อย่างเช่น ข้อนี้มันแยกช่วง อย่างเช่นนะ ข้อนี้มันแยกช่วงที่ x เป็นศูนย์กับสองใช่ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเขาถามลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์หรือลิมิต x เข้าใกล้สองน้องต้องทำไง ต้องเช็คลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเสมอ โอเคไหม อ่า ข้อสี่ก็จบแค่นี้นะคะ ฟังก์ชันแยกช่วง ขอให้น้องๆกลับไปทำโจทย์มาเยอะๆนะคะ